กรอบใส่กรา กรอบใส่การ์ดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่มีคนไม่มากนะฮะที่พยายามจะตามหามันลายที่เราได้มาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย starter gen 8 นะครับผม อันนี้ผมลองสั่งมาเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากล่องก็จะมาแบบบูบิบูบี้มาเลยนะ แต่ยังไงก็ตามครับ ผมยังเชื่ออย่างสนิทใจนะว่าข้างในเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกเขาบอกว่าของข้างในจะประกอบด้วยแทบจะอ่านไม่ออกสักคำงั้นเดาเอาเลยนะครับ ก็กรอบ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ซอง 25อ่ะผมว่ามันไม่น่าใช่ซอง 25 ปีแน่ๆอาจจะเป็นซองที่มี 25 ใบ แล้วก็จะเป็นซองอะไรสักอย่างที่น่าจะเป็นซองปกติอีก1ซองนะครับ ผมว่าเรามาแกะกันเลยดีกว่า คือคงไม่ต้องมานั่งหากันกงกันไกลอะไรมาตัดเทปแล้วมั้ง <laughs> มันเปิดได้เลยอะซองก็หนาจริงๆนะ ส่วนอีกซองก็บางเฉียบเลยฮะ เป็นซองที่มี 6 ใบต่างกันคนละขั้วเลย จริงๆผมว่าเรามาเริ่มแกะจากซองก่อนดีกว่า เพราะว่าพอมันเปิดได้ของฟอยล์เราก็จะได้เอามาทดลองใส่กรอบแล้วก็โชว์กันไปเลยไง เดี๋ยวนะ คือในนี้เหมือนเขาให้ซองแบบซองใสมาด้วยปะเอ้ย อย่างนี้ก็แจ๋วเลยดิประหยัดซองใสบ้านเราไปได้อีกวันนึงแล้วโอเค งั้นเราเริ่มแกะจากซองเล็กก่อนแล้วกันเนาะ ผลประกอบการก็ได้เป็นการ์ดฟอยล์2ใบนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่กับมันก็แค่คนเลี้ยงหมาคอกี้เองอะต่อไปเป็นซอง25ใบครับ เฮ้ยเดี๋ยวคือผมเห็นฟอยล์เอ้ยเดี๋ยวนะ แปลว่าอย่างนี้ถ้ามันเยอะขนาดนี้มันต้องมีฟอยล์มากกว่า1ใบอยู่แล้วปะแปลว่าอย่างนี้เราก็จะมีการ์ดให้แบบเลือกใส่กรอบได้จริงๆแล้วนี่ ต่อไปก็จะเป็นตัวกรอบแล้วนะครับผม จะว่าไปมันเอาการ์ดใส่ยังไงวะ หรือว่ามันเอาใส่ไปบนรูข้างบน ก็อาจจะใช่ เอ้ย มันไม่มีคู่มือให้ด้วยแล้วเนี่ยนะ ผมก็พยายามงัดอยู่ตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย การ์ดที่ถูกเลือกก็ iPhone โลตอมครับ ว้าสวยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเรามองตามภาพที่เขาโม้เอาไว้มันก็ต่างกันอยู่นะ แต่เอาเถอะ เอาเป็นว่าผมว่าสำหรับคลิปแรกประมาณนี้ครับกำลังดี ไว้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรทำอะไรกันก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ พอมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกัน ยังไงคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วจ้ะ บุยบุย